นี่ครับ เจ้ารถบัส เจ้ารถบัสเจ้ารถบัส เจ้าฟ้าป้า เสียงเจ้านำโชค นำโชคอยู่ตรงนี้ครับเจ้านำโชคก็จะยอดหลักกันครับ นำโชคก็รอยอดหลักอันนี้ก็เจ้า อันนี้เจ้าทศพล ทศพลก็ อากใหญ่เลยวะ หมอบอากเลยครับหมอบอาบขากง อากดังดีทศพล ตั้งอากตั้งคัน ครับเจ้าทศพล เอาออกต่อกันดีนะครับทศพลเสียงเจาะผมชอบ เสียงเจ้ายอดรักขัน ครับ เสียงเจ้ายอดรัก นู่น เจ้านิ่มนวล เจ้ายอดหลักนะครับคันนี้ กันตัวเดียว มรดกโลก มรดก มีมรดกตกด้วย ครับ มรดกตก อ่ามรดกตกมรดกตก อันนี้พวกเสียงใหญ่ไม่ไม่ขันเพราะว่า คงจะกลัวผมครับแต่แต่ผมไม่อยู่ตรงนี้โอ้ยใส่กันดูตะลุด โชว์เลย แต่ผมอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่ค่อยกล้ากันนะขันเป็นบางตัว อืมครับเสียงเจ้านิ่มนวลครับนะ อ๋อเสียงเจ้ามรดก ไม่ใช่เจ้านิ่มนวล กงเขียวครับ กงเขียวครับ กงเขียวในกลาง มรดกมรดกนะครับ แต่เจ้ายอดหลักขันมรดกตกแต่นี่แค่มรดกไม่ใช่ มรดกตกมรดกตก